ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคท และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาจัดการประกวดแต่งชุดธีมคริสต์มาสนั่นเองค่ะ เย้ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ เป็นเทศกาลธีมคริสต์มาสนั่นเองนะคะ เดือนธันวาคมนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ริต้าจะทำคอนเทนต์มากมายนะคะ เกี่ยวกับวันคริสต์มาสซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือคอนเทนต์แข่งแต่งตัวนะคะธีมคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าเราทำกันแบบแทบจะทุกปีแทบจะทุกเทศกาลเลยทุกเทศกาลเลยนะคะไอประกวดแต่งตัวทั้งหลายแหล่เนี่ยอะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเพราะว่าผู้เข้าประกวดเนี่ยเขาไปเตรียมตัวกันอยู่ในโรงเรียนนะคะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเรานะคะไปเริ่มดูการประกวดแต่งชุดคริสต์มาสกันเลยดีกว่าค่ะ ไป
สวัสดีค่ะพี่ริต้ายินดีต้อนรับสู่โรงเรียนคิแคคุคิวันนี้โรงเรียนเรามีจัดประกวดแต่งตัวธีมคริสต์มาสด้วยค่ะแต่ก่อนอื่นเชิญด้านในก่อนนะคะ
นี่น้องเซนน่ารักมากเลยทุกคนอยู่ข้างหน้านะคะ แต่งเป็นต้นคริสต์มาสด้วยนะโอเคเชิญข้างในแล้วเราเข้าไปข้างในกันดูข้างในมีอะไรนี่เด็กๆเขามาตกแต่งไว้นะคะ น่ารักมากเลยอุ้ยอุ้ยชาบูอุ้ยชุดชาบูน่ารักจุงชาบูมีประโยคอะไรวะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเหมือนน้องแบบเตรียมการแสดงกันเลยค่ะนี่มีการไหว้อย่างสวยงามด้วยนะคะ เชิญข้างในเลยค่ะโอเคค่ะ เชิญข้างในเลยเชิญข้างในแล้วเราควรนั่งไหนอันนี้คือผู้ดูของเรานะคะเป็นมีน้องคอปเตอร์ไทยรัฐนิวเชิญนิวเชอร์นิวโชว์สวัสดีค่ะทุกท่านนี่สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบอะไรนะมาพบกับวันนี้อ๋อมาพบกับอ๋อวันนี้มาพบกับการประกวดแต่งตัวธีมคริสต์มาสวายนี่นะคะ ผู้ดูมีอลงออร่าชาบูนะคะคอปเตอร์แล้วก็น้องมีนอะตอบอกพี่ริต้ามองหนูก่อนค่ะหนูกำลังเป็นพิธีกรอยู่นี่ไงมองอยู่พูดต่อเลยค่ะพูดต่อเลยต่อได้เลยนะคะแล้วฝั่งนู้นนะคะ ก็มีเป็นน้องอะไรเนี่ยมุกแป๊กมากฝั่งนี้นะคะ มีน้องใบบุญนะคะ แล้วก็น้อง For Eve นั่นเองค่ะเย่อะแล้วอะตอมมีอะไรจะพูดต่อไหมคะ <laughs> นี่ใดๆคือเวทีสวยมากค่ะเสื้อริต้าคิทแคทสีแดงก็สวยมากเลยนะคะ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วขายของกันหน่อยนะคะ เสื้อริต้าคิทแคทนะคะ ตอนนี้มี 6 สีค่ะ 7 Robux นะคะ มีสีชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะธีมคริสต์มาสนั่นเองนะคะ วิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะ ดีค่ะทุกท่านดีค่ะอ่ะแล้วก็ใครนะคะ น่ารักมากค่ะคนที่ใส่เสื้อแดงผมน้ำตาลเกงยีนนั่นใครอะวันนี้มาพบกับการประกวดการประกาศเฮ้เซนถือไฟฉายให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครนะคะที่อยากมาร่วมเล่นนะคะ ร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ก็ ไป เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทไว้นะคะที่ IG พี่ริต้านะคะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกด เข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิป พี่ริต้านั่นเอง อ๋อประกวดแต่งตัวธีมคริสต์มาสไปดูกันเลยตบมือค่ะแปะแปะแปะมาคนแรกมาเลยค่ะคนแรกแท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 อันนี้ไม่ใช่สงกรานต์คนแรกมาเลยค่ะนี่มาแล้วแนะนำตัวได้เลยนะคะนี่เราเกาะขอบเวทีเลยนะคะเต้นไก่ย่างถูกเผาไป1แมตช์
สวยมากเลยค่ะ Hello Christmas อลินเองค่ะ Hello Christmas อลินเองค่ะ
โอ้โหโดนไฟนะคะไฟแสบตา คือดิฉันแสบตาค่ะน้องเล่นใหญ่มากคุณอาตอมแล้วออกไปแล้วเนี่ยตอนนี้ไฟมันเยอะเกินไปนะคะนี่มีตากล้องนะคะจากด้านบนนะคะแล้วบทโดยออลงออร่าด้วยนะคะเรามีตากล้องหลายมุมนะคะมีมุมตรงกลางตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะแล้วไงต่ออ๋อแนะนำตัวเสร็จแล้วนะคะอธิบายคอนเซปต์การแต่งตัวในวันนี้หน่อยค่ะอธิบายคอนเซปต์การแต่งตัวในวันนี้หน่อยค่ะ
วันนี้นะคะอลินแต่งตัวเป็นแซนดี้ผมกวางเรนเดียร์ค่ะแซนตี้ผมงอกด้วยนะคะหยอกหยอกแซนตี้น้อมผมมาค่ะ
อ๋อย้อมผมมาค่ะผสมอะไรผสมย้อมผมมาค่ะนี่นะคะแซนตี้ย้อมผมมานะคะเป็นสีขาวนั่นเองน่าจะกัดไปหลายรอบเลยนะคะมีอะไรอยากบอกคุณผู้ดูบ้างไหมคะ
พอดีรีบไปหน่อยค่ะ
รีบไปหน่อยก็เลยเป็นน้อมผมไปซะเลยนะคะ
อยากโหวตคนที่การนัวอีกนะคะ
อะไรนะเดี๋ยวนะ
อยากโหวตคนที่การนัวอีกนะคะ
อ๋อฝากโหวตเหรออ๋อแล้วก็ฝากคำคมด้วยค่ะคำคมว่าไงคะขอคำคมสักหนึ่งคำ
น้องบอกไฟเยอะมากค่ะอลินสะท้อนแสง
จริงค่ะไฟเยอะจริงค่ะตอนนี้โอ้โหนี่ล่าสุดคนดูนะคะผู้ดูมายืนให้กำลังใจอย่างนี้เลยนะคะ
สู้ๆนะทุกคนเราเชียร์เบอร์1ถึงเบอร์10สวยเวอร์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 
น้องบอกว่า
100 คนทักรักคิทแคทแป๊บขอใหม่ค่ะ
โอเคค่ะเมื่อกี้ไฟอาจจะแรงไปนะคะทำให้แสบตานิดนึงนะคะก็เลยจังหวะกระอึกกระอ่างนิดนึง
100 คนทักรักคิทแคท
เฮ้โอเคค่ะมีน้องบอกนะคะลดไฟนิดนึงหน่อยได้ไหมคะพอดีตอนนี้แสบตามากเลยค่ะไม่รู้จะลดจากด้านบนหรือลดจากด้านล่างดี
โอ้โหเธอแบ่งไก่ให้เราด้วย
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคนต่อไปเชิญค่ะ เบอร์2นะคะแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะแซนตี้นิดาเองนิดาอยู่เบอร์2นะคนดูที่น่ารักทั้งหลาย
นี่น่ารักจุงนี่ตากล้องขอบคุณค่ะตากล้องโอ้โหมาเชียร์ถึงข้างหน้าเลยค่ะเนี่ย
เราเชียร์คนนี้นิดามาในคอนเซปต์แซนตี้สุดน่ารักน่าใจนิดามากับต้นคริสต์มาสที่มีใบสีเขียวเหมาะกับเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ
นี่น่ารักน่าใจจริงมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ดูไหมคะนี่นะคะการแต่งตัวเบอร์2นะคะนิดานิใจนี้วันนี้เราจะไม่มีถามคำถามคำตอบอะไรมากนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็คนประกวดเยอะด้วยนะคะ
มาฝากโหวตแซนดี้นิดาด้วยนะเบอร์2นะ ถ้าใครโหวตก็ขอบคุณมากนะครับ
มีคำคมไหมคะ อุ้ยใครมาเอื้อข้างๆเนี่ยตกใจหมดตบมือ <laughs> กองเชียร์น่ารักเฟอร์ฟอร์อีฟกับใบบุญ
ของขวัญวันคริสต์มาสหาซื้อได้ที่ห้าง แล้วคนข้างๆหาซื้อได้ที่ไหน
กริ๊วโอเคค่ะ ถ้าเกิดชอบการแต่งตัวของน้องแซนตี้นิดานะคะ ฝากโหวตให้น้องนิดาด้วยนะคะ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ เบอร์2นะ โอเค คนต่อไปเชิญค่ะ ค่ะคนต่อไปลอยมาเลยนะคะ ผีหรือเปล่าเนี่ยแนะนำตัวหน่อยค่ะ น้องบัชชาพัฒน์พัชใจแนะนำตัวได้เลยค่ะ นี่อะตอม แล้วบทเป็นตากล้องและพิธีกรแล้วหนึ่งนะคะอือหือออร่ามาแต่ไกลนี่นะมี react ด้วยนะคะคำคมเลิศมากเหมือนเราเลยอบปักกังน้ำสายตึงตึง
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อป่าชาประชาประชาประชาค่ะ
โอ้เขียนได้หลายแบบนั่นเอง อธิบายคอนเซปต์การแต่งตัววันนี้หน่อยค่ะ
การแต่งตัวของดิฉันนะคะเป็นแนวน่ารักมีสีเขียวสีแดงเส้นสายฟ้ามีหางด้วยค่ะ
นี่น่ารักนะคะอ่ะมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ
ไม่มีเจ็บจี๊ดหรอ
เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดน่าจะหวานเจี๊ยบนะคะคอปเตอร์แบบพี่ริต้านะคะปลื้มใจคนดูทั้งสองคนนี้ดูทรงงานหนักมากเลยนะคะเป็นพิเศษเลยนะคะคนดูคนอื่นนี่เขาไม่ทุ่มทุนกันขนาดนี้นะคะเนี่ย อุ้ยแต่เพิ่งเห็นว่าน้องตกแต่งต้นคริสต์มาสตรงนี้ด้วยสวยมากหรือบุ๊กมันอัปเดตมาอยู่แล้วน้องน่าจะตกแต่งเองมากกว่าค่ะคือสวยมาก
มีค่ะ
มีด้วยอะว่าไงคะอ๋อ
ฝากโหวตป่าช้าประชาประชาประชาด้วยนะคะ
มีคำคมอะไรไหมคะมีค่ะ
ไม่อยากได้ดอกของขวัญอยากเป็นของคุณนานๆมากกว่ากริ้ว
ไปเถอะขอบพระคุณค่ะโอเคค่ะ คนต่อไปค่ะ มาลอยมาอีกแล้วกระแตนะคะกระดึบกระดึบกระดึบมาเลยนะคะ
คนต่อไปมาค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะสวัสดีครับชื่อกระแตงนะครับอธิบายคอนเซปต์การแต่งตัวในวันนี้หน่อยค่ะกระแตมาในลุคหวานน่ารักมีหูแมว cute ๆค่ะ
มีอะไรอยากบอกคนดูไหมคะ <laughs> ใครเปิดเพลงเนี่ยอ๋อเล่นเงียบเกินขออนุญาตเล่นกีตาร์ให้ฟังนะคะ ได้ค่ะแต่ว่าเสียงมันจะไม่ดังไป <laughs> อันนี้เริ่มเต้นแล้วนะคะคือเสียงไม่น่าดังไปเนาะโอเคเสียง FC คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะบอกว่าไม่มีอะไรเสียงอะไรดังเท่าเสียงพี่ริต้าค่ะโอ้โหตอนนี้เจ็บตามาก
ฝากโหวตกันเยอะๆนะคะ
นี่มีคำคมค่ะคำคมมาค่ะคือคืนเวอร์อะไม่เคยคือคืนขนาดนี้นะคะแต่เทศกาลคริสต์มาสนี่คือคืนมากจริงเลยน้องๆตกแต่งสวยมาก คำคมนะคะ
คริสต์มาสเป็นของฝรั่งคิดถึงเธอจังเป็นได้แค่พี่น้องค่ะกริ้ว
อันนี้น่าจะเป็นแนวเศร้าโศกโศกามากกว่ากิ้วกิ้วนะคะโอเคค่ะ ใครนะคะชอบการแต่งตัวนะคะของน้องกระแตเบอร์4นะคะอย่าลืมโหวตเยอะๆนะคะฝากโหวตใต้คอมเมนต์ด้วยนะโอเคไปคนต่อไปค่ะกีตาร์2ตัวเสียงดังมากค่ะณจุดๆนี้บอกเลยว่าพูดแข่งกับพี่ริต้าสุดๆพี่ริต้าต้องบินนะคะโอ้โหเสียงไม่ได้เบาลงเลยมาค่ะคนต่อไปมาค่ะมาลาน่ามาค่ะนาตอมทำได้ที่ตะกร้อของตัวเองได้เต็มที่มากอ๋อพี่ริต้าต้องไปอยู่ไกลๆแล้วซูมมาค่ะรู้แล้ว
Merry Christmas สวัสดีครับเราชื่อออมนะคะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข5ค่ะ
นี่อุ้ยมุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
อธิบายคอนเซปต์การแต่งตัวในวันนี้หน่อยค่ะ
กล่องของขวัญเต็มตัวออมจริงค่ะเพิ่งเห็น
คอนเซปต์ของเราในวันนี้นะคะคือแคนซี่
แคนตี้
แซนตี้สุดน่ารักค่ะเราแต่งตัว เป็นโทนสีแดงเพื่อให้เข้ากับวันคริสต์มาสและมีของขวัญอยู่รอบๆตัวเหมือนกันที่แซนตี้ให้ของขวัญเด็กๆนั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีค่ะตอนนี้เริ่มมีกองเพิ่มเข้ามาแล้วนะความวุ่นวายของโลกใบนี้นะคะเตอร์ตีกองนะคะถ้าคุณคิดว่าตอนนี้ยังวุ่นวายไม่พอนั้นให้คุณคิดใหม่เพราะตอนนี้เราแทบจะไม่ใช่การประกวดแล้วแทบจะเป็นคอนเสิร์ตวันคริสต์มาสโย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 แล้วนะคะตอนนี้วุ่นวายมากจริงแต่สวยงามมาก
ถ้าชอบการแต่งตัวสไตล์ของเราและการตอบคำถามรวมถึงทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับการประกวดก็ฝากโหวตเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มีคำคมไหมคะคนนี้
มีค่ะมีคำคมซะด้วยอ้าวเมื่อกี้ไม่ทันนะคะบ้านเรามีคริสต์มาสทีแต่แฟนดีๆไม่มีนะดูยังของคนเมื่อกี้อ้าวของน้องออมนะคะเผลอแป๊บเดียวน้องไปแล้วอ่ะเอาเป็นว่าฝากโหวตให้น้องออมกันเยอะๆด้วยนะคะอ่ะคนนี้โอ้ยเสียงดังมากเลยนะคนนี้ว่ายังไงคะโอ้ my god แป๊บนึงทุกคนรีบโอ้ my god เดี๋ยวพี่ลิต้าตัดสินใจปิดเสียงก่อนตอนนี้พี่ลิต้าเสียสมาธิมากโอเคเสียสมาธิมากค่ะ <laughs> มาค่ะ
เบอร์6และหน้าคนดีคนเดิมค่ะชุดนี้นะคะแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากซานต้าค่ะลักษณะเด่นเลยเนี่ยคือไว้หนวดเครานะคะแล้วก็มีหมวกคริสต์มาสค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ อะตอมเลิกลักไม่ไหวนี่พี่ริต้าลดเสียงในเกมแล้วหรือเปล่าเนี่ยพี่ริต้ารู้สึกว่าลดแล้วแต่ทำไมเสียงมันไม่เบาลง <laughs> อาจจะเบาลงแล้วคนดูอาจจะไม่ได้ยินนะคะแต่ในหูพี่ริต้านี่คือดังมากเลยนะคะ
ฝากโหวตเบอร์6ด้วยนะคะและหน้าคนสวยเอง
มีคำคมไหมเอ่ยวันนี้นะคะคนเยอะนะคะนี่โอ้โหข้างหลังเวทีอ๋อจบที่เบอร์11นะคะมี11เบอร์นั่นเองแต่เบอร์10หาย
คำคมไม่มีหรอกค่ะมีแต่มีดคมๆเอาไหมคะอี
ไม่เอาค่ะโอเคค่ะใครนะคะชอบการแต่งตัวนะคะนี่แบบนี้นะคะของน้องลาน่านะคะก็ฝากโหวตน้องลาน่านะคะใต้คอมเมนต์ด้วยนะโอเคคนต่อไปทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเด็กๆทำเวลาดีมาก
สวัสดีค่ะชื่อออมวาชีค่ะ
สังเกตว่าจะมีออม2ออมนะทุกคนคือออมเบอร์5เนี่ยถ้าเกิดใครชอบนะคะให้เขียนว่าโหวตให้ออมค่ะแต่ถ้าเกิดเบอร์7เนี่ยน้องอยากโหวตให้ออมวาชีเนี่ยน้องจะต้องพิมพ์ว่าโหวตให้ออมวาชีนะคะเพราะว่ามี2ออมนะคะ
วันนี้แต่งเป็นซานต้าวายไม่ใช่ล้อเล่นค่ะแต่งเป็นแซนตี้ค่ะอีมีอะไรอยากบอกคนดูไหมคะเนี่ย
มีอะไรอยากบอกคนดูไหมคะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ฝากโหวตให้เบอร์7ด้วยนะคะ
ใครที่ชอบการแต่งตัวนะคะของน้องออมวาชีเนี่ยฝากโหวตให้น้องนะคะใต้คอมเมนต์ด้วยนะว่าโหวตให้น้องออมวาชีแต่น้องแต่งตัวน่ารักมากจริงๆเลยนี่เห็นไหมแซนตี้นะคะแซนตี้ใส่สายเดี่ยวด้วยมีคำคมไหมคะ
ต้นสนหาซื้อได้ที่ไหนหาได้ที่คนในใจเราไง
คำคมของน้องนะคะเรียกว่าเด่นมากแล้วนั้นเห็นอะไรโหโหโหแอบเห็นมาแต่ไกลโอเคค่ะอันนี้คือเหมือนฝืนใจโอเคแล้วนี่คืออะไรเนี่ยโอ้โห นี่มันทีมอะไรกันคะเนี่ยทุกคนความวุ่นวายบนโลกใบนี้ทุกคนแต่งกินมากนะคะตาลายกันมากอ่ะคนต่อไปค่ะอย่า AFK นะ
ดีครับสุดสวยสุดหล่อทั้งหลายจำนามีคนนี้ได้ไหม
จำได้ค่ะจำได้
วันนี้นามีแต่งหน้าไปชั่วโมงเลยนะคะ
เลยได้หน้านี้มา
ส่วนหมวกนี่หาซื้อไม่ทันค่ะเก่าๆเก่าๆหน่อยเพราะก็ไม่มีอะไรมากค่ะไปเจอกันในกล่องใต้บันได
มีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ
ถ้าโหวตให้นามีนะคะเดี๋ยวแบ่งไก่ให้กิน
ค่ะนามีมีไก่นะคะเดี๋ยวแบ่งไก่ให้คนดูกินมีคำคมไหมคะ
วันนี้ไม่มีอ่ะแต่วันหน้าไม่แน่
โอเคค่ะใครนะคะชอบสไตล์การแต่งตัวนะคะของน้องนามีนะคะก็ฝากโหวตน้องนะคะใต้คอมเมนต์ด้วยนะเย้ น้องนามีอันนี้คือเป็นเหมือนธีมซานตาคลอสนะคะอันนี้คนต่อไปค่ะว่าแต่ทำไมไฟดับอุ้ยมุมนี้สวยเหมือนกันเลยทุกคนเราน่ามาถ่ายมุมนี้นะคะเนี่ยมันเห็นแบบเห็นครบเลยอะยี่หวานะคะสวัสดีค่ะยี่หวาหนูเล่นใหญ่เหมือนกันนะลูกแต่อันนี้ทำไมไฟดับอะเนี่ยใครลืมจ่ายค่าไฟเอ้ามันไม่เห็นนะมันขึ้นจุดๆๆแล้วนึงนะสวัสดีค่ะเพราะเมื่อกี้เราอยู่ไกลไปแน่ๆสวัสดีค่ะ
อลินกอฟพี่ริต้าไม่ดีไฟ
ไม่ดีไฟคืออะไรนี่เหรอ
วันนี้พี่ริต้าไม่ค่อยพิมพ์เลยค่ะที
พี่ริต้าอยู่ไหนนะแป๊บนึงนะพี่ริต้าอยู่พี่ริต้าอยู่ไหนอะเอาจริงพี่ริต้าไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าพี่ริต้าอยู่ส่วนไหนนะคะ
ชื่อยี่หวาคีแค่คุกคิกค่ะ
ชื่อยี่หวานะคะพี่ริต้าอยู่ไหนอะนั่นดิพี่ริต้าหายไปเลยค่ะหรือพี่ริต้าอยู่ไหนอยู่นี่เหรอไม่จริงค่ะไม่จริง
หรือเรียกหวาหวาก็ได้ค่ะ
แล้วตัวพี่ริต้าอยู่ไหนพี่ริต้าโดนน้องกินเหรอคะ <laughs> แล้วแบบวันนี้พี่ริต้าไม่ค่อยพิมพ์นะคะวันนี้เราเน้นเป็นตากล้องถ่ายทำนะคะเป็นส่วนใหญ่
แต่งตัวของยี่หวานะคะด้านหลังนะก็จะมีลูกอมนะคะกับกล่องของขวัญส่วนด้านหน้านะก็จะมีผ้าผูกคอสีแดงและกระโปรงแล้วก็เสื้อริต้าคิทแคทค่ะ
โอเคค่ะเสื้อริต้าคิทแคทที่มองไม่เห็นเลยนะคะเห็นแต่หน้าพี่ริต้าลางๆนะคะมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ
ขอฝากคำคมหน่อยค่ะ
โอเคค่ะขอฝากคำคมค่ะ
มาดยังน่ารักแต่ถ้าพี่อยากรักมารักหนูก็ได้
คำคมนะคะจากน้องยี่หวานั่นเองนะคะถ้าเกิดใครชอบการแต่งตัวนะคะของน้องยี่หวาเนี่ยสามารถคอมเมนต์โหวตให้น้องยี่หวากันได้เลยนะเย้ ไปคนสุดท้ายแล้วป้าโทมัสเบอร์10โอ้โหคนที่จัดใหญ่จัดเต็มที่สุดในวันนี้นะคะเรียกว่าคิดว่าไปเดินนิวยอร์ก fashion week นะคะ
คนต่อไปคนสุดท้ายว่าเย้ค่ะ
เย้มา
ฝากโหวตยี่หวาด้วยนะคะ
โอเค
โยเชียวเฉินเน่นโชมาซิมิดา
ฮะถึงขั้นมีคนฮาเลยนะคะงงกับภาษาน้องนะคะ
Hello Merry Christmas ชื่อโทมัสชอบอิงไก่เบอร์11ค่ะ
นี่อันนูหลุดไม่เป็นไรค่ะ
ลืมเปลี่ยนเป็น10คอนเซปต์นะคะคอนเซปต์การแต่งตัวของเราก็คือสาวน้อยในเทศกาลคริสต์มาสที่หลงรักเทศกาลคริสต์มาสเป็นอย่างมาก
นี่
ซึ่งเธอนั้นมีเครื่องแต่งกายธีมเทศกาลคริสต์มาสจำนวนมากเธอจึงแต่งตัวธีมคริสต์มาสได้สวยและน่าจับตามองที่สุดค่ะ
นี่บางคำบรรยายสองย่อหน้านะคะมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ
มีค่ะอยู่ในครัว
ฮะมีอะไรอยู่ในครัวเหรอคะ
คริสต์มาสนี้ก็อยากได้นะของขวัญนะแต่อยากเป็นที่รักของคุณนานๆมากกว่า
ใครนะคะชอบการแต่งตัวนะคะและคำคมของน้องโทมัสนะคะสามารถโหวตให้น้องได้ใต้คอมเมนต์เลยนะเย้
ก็จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วอย่าลืมทำการคริสต์มาสให้กันและกันนะคะและขอให้ที่ปรารถนาไว้เนี่ยเป็นจริงนะคะขอให้วันคริสต์มาสปี 2516 ปีนี้มีความสุขกันทุกคนนะคะ
นี่น่ารักมากๆเลย
อย่าลืมโหวตเรากันนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ
เย้โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาประกวดแต่งชุดคริสต์มาสนั่นเองนะคะในเมือง Brookhaven RP นะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ๊กเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว KitKat นะคะตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะที่พี่ริต้าใส่อยู่นะคะมี6สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มนะคะล่าสุดเป็นสีแดงสีเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเคชั่นได้เลยนะและใครชอบใครอย่าลืมโหวตใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย